หมู่เฮาจาวยองมาจากเมืองยองแดนไกล อยู่เมืองหริภุญชัยได้ถึง200 ปี เป็นลูกเป็นหลานเจ้าแม่จามเทวี หมู่เฮาโชคดีที่ได้เกิดเมืองละปูน
ฮิมน้ำแม่กองก็มีบ้านอยู่เวงยอง แม่สานบ้านตองเป็นพี่น้องวังไฮ ในหอในเวงก็มีกายอง
โต๊ะเก่ามาอยู่ใดนะ
เลี้ยว
โอ้เบสมาแอ่ว
มาแอ่วนี่กะ
แม่น เปิ้นว่าจะมาผ่อพิพิธภัณฑ์ผ้าทอโบราณเฮือนยองวัดต้นแก้วเนี่ยก้า
เอากะ ข้อยก็มานี่เหมือนกันนะ
อันเฮาขึ้นไปผ่อบ่
ปะ เนี่ยไปผ่อนี่เปิ้นมีหยังนะ ผ้า
ใส่กับยองกันเด้อเจ้า ปะกะยองขนาด
ฮิมน้ำแม่ทาสุดลุ่งทาก็มีกายอง ปิ้นปี้ปิ้นน้อง สองฝั่งน้ำแม่ทา มีฮีตมีฮอยปอยโหลสืบทอดกันมา ปี้น้องบ้าน
สวัสดีเจ้า
วันนี้เฮาอยู่ตี้ไหนนี่
วันนี้เฮามาอยู่กันตี้วัดต้นแก้ว พิพิธภัณฑ์ผ้าทอโบราณของคนยองเจ้า
วันนี้เฮามาผ่อผ้ากันนะครับ จะเป็นผ้าลายโบราณ ผ้าไทยยองเนี่ยนะครับ วันนี้หันว่าจัดหนักเหมือนกันนะครับ เปิดไฟ
เจ้า ผ่อละ ก่อนอื่นเฮามาแนะนำตัวกันก่อนเนาะ โอเค อ้ายเบสสวัสดีเจ้า
ครับ
น้องจื้อน้องฟ้าใสนะเจ้า อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีตี้ 5/11 เจ้า
สวัสดีครับ ผมจื้อน้องเบสนะครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/11 ครับ
เจ้า ในวันนี้นะเจ้า เฮาก็จะมาปาไปผ่อผ้าทอของคนยองโบราณกันนะเจ้า ว่าแต่ละผืนนะเจ้ามีความสำคัญ มีความงามที่แตกต่างกัน มีอายุใจ๊งานมาอย่างยาวนานนะเจ้า
แม่นครับ แต่ละผืนนี่ครบเป็น 100 ปีเลยนะครับ
แม่นแล้วเจ้า มีอายุยาวนานขนาดอย่างใดแล้ว ไปผ่อกันเลยเจ้า
ครับ
โอ้ อ้ายเบสเจ้า มาผ่อผ้าผืนนี้ก่อน
โอ้ ที่ไหนนะ
เปิ้นฮ้องว่าอันผ้าซิ่นยกเชิงลายดอกจันแปดกีบ เพราะว่าอย่างตี้น้องฮู้มานะเจ้า ดอกจันแปดกีบเนี่ย สมัยก่อนเปิ้นเจื้อว่า การตี้นำดอกไม้เนี่ยเจ้ามาทำเพื่อความสวยงามแล้วยังบ่ปอนะเจ้า ยังจ้วยเรื่องความเจื้อตวย บ่ว่าจะเป็นการป้องกันสิ่งบ่ดีทั้งแปดทิศนะเจ้า ก็เลยมาเป็นลายดอกจันแปดกีบ คนสมัยก่อนนี่เปิ้นมีความกึ๊ดนะเจ้า
แล้วก็งามด้วยนะ
งามเจ้า
ละเอียดอ่อนขนาด
ผืนนี้นี่มีอายุประมาณ โอ้ หลายร้อยปีนะเจ้า
โอ้ แต่กันเนี่ยเป็น 100 ปี
อ้ายเปิ้นห้ามกำเจ้า
ดีนี่เนาะ
เจ้า เดี๋ยวเฮาไปผ่ออย่างอื่นแหม น้องว่าตังในมีแหมหลายผืนเลยเจ้า
แม่น จัดหนักอะ
เจ้า เฮาไปเต๊อะเจ้า อ้ายฮู้เหอว่าผ้าผืนนี้มีอายุกี่ปีแล้ว
เท่าใดแล้วน้อง
อายุรวมๆแล้วนะเจ้าได้116 ปีเจ้าของผ้าผืนนี้นะเจ้า ซึ่งเป๋นผ้าของแม่อุ๊ยขาว ชนะศึกนะเจ้า มาตั้งแต่สมัย พ.ศ. 2450 เจ้า มีจื้อลายว่าลายสามแลวเจ้า ซึ่งเป๋นลายโบราณของพื้นถิ่นของคนยองเลย
ลายสามแลวอีกอะ
เจ้า ลายสามแลว
อันนี้เกยหันตี้ไหนนะ
น้องก็บ่เกยหันเหมือนกั๋นเจ้า มาหันเดี่ยวเนี่ย คือมีอายุโบราณ แล้วก็เป๋นลายโบราณของคนพื้นถิ่นโตยเจ้า
ผมเกยหันแต๊นะ เจ้า เกิดมาผมเกยหัน เพราะสิ้นเปิ้นอายุนักแล้วเนาะ เฮา
แม่น กำลังเกิดมา เจ้า ดูจากภาพก๋านใช้งานเนาะ ก็หลายร้อยปี๋เจ้า
อันเฮาไปผ่อตังสิ้นตังปุ้นเฮาบ่
ได้เจ้า เดี๋ยวเฮาไปผ่อสิ้นลายอื่นกั๋นตวยนะเจ้า ไปเลยเจ้า
งามขนาด
อันนี้ก็น่าสนใจ๋นะเจ้า
นี่หยังครับ
เป๋นสองผืนตี้น่าสนใจ๋ ผืนแรกนะเจ้า เป๋นผ้าถุงลายราชวัตรเจ้า คือเป๋นลายตี้มีความละเอียดสูงนะเจ้า พอดูจากลาย ดูจากสีก็มีความโบราณเหมือนกั๋นนะเจ้า
สีจะถักทอยากเหมือนกั๋นแต๊
เจ้า
เปิ้นต้องสลับสีกั๋นไปสลับสีกั๋นมาเนาะ
แม่นเจ้า ฟังเพเจ้าอาเบส อันนี้เป๋นผ้าถุงไหมดำเจ้าของอุ๊ยผง ธุวนุชเจ้า ซึ่งเป๋นผ้าลายโบราณเหมือนกั๋น เพราะว่าสมัยก่อนเปิ้นอาจจะเป๋นผ้าถุงลายพื้น
อุ๊ยผงเปิ้นบริจาคมาอีกเนาะ
เจ้า เป๋นผ้าถุงสีดำสีพื้น อาจจะใจ๊ในงานเป๋นงานอวมงคล หรือว่าใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้นะเจ้า
งาม
ซึ่งแต่ลายตี้น้องบอกไปก่อนหน้าก็จะเป๋นของแม่อุ๊ยหมู ชื่นชมเจ้า ซึ่งทั้งสองผืนนะเจ้า มีอายุ 100 ปี๋ขึ้นหมดเลย
ขลังขนาดเนาะ
เจ้า คือบ่ว่าจะเป๋นงานมงคล งานอวมงคล หรือว่าในชีวิตประจำวัน เปิ้นก็จะใส่สีพื้น หรือว่าเป๋นลายราชวัตรอย่างอี้นะเจ้า ซึ่ง
ผ้าลายจะอี้ก็บ่ค่อยหันในปัจจุบันเนาะ
บ่ค่อยมีละเจ้า เพราะว่านี่เป๋นของโบราณ 100 กว่าปี๋เลยเจ้า
โอ้ แม่นแต๊
คือทำหื้อหันเลยว่าวิถีชีวิตของคนยองสมัยก่อนเนี่ย มีทั้งจินตนาการ มีทั้งความคิด แล้วก็ฝีมือในการทอผ้าเหมือนกั๋น
ความคิดสร้างสรรค์เปิ้นสูงขนาดเลยแต๊
แม่นเจ้า
เปิ้นผลิตผ้าออกมาเป๋นลาย เป๋นลาย เป๋นลาย เปิ้นก็เก่งเหมือนกั๋น
แม่นเจ้า กว่าจะเป๋นลายเป๋นจื้อก็คือใจ๊ความคิด ใจ๊ฝีมือในการทำมาอย่างยาวนานเหมือนกั๋นเจ้า
เนาะ
อันเดี๋ยวเฮาจะไปผ่อก๋านทอผ้าแม่นก่อเจ้าอ้ายเบส
แม่นครับ เมื่อกี้หันกี่ทอผ้าอยู่ตังลุ่มเนาะ
เจ้า เดี๋ยวเฮาจะไปผ่อวิธีก๋านทอผ้าของจาวบ้านกั๋นเจ้า
แม่นครับ
เจิญเลยเจ้า นี่อ้ายเบส
โอ้ ตัวนี้งามขนาด
น้องอยากฮู้เกี่ยวกับเสื้อของคนยองอะเจ้า ตี้เป๋นป้อจายอะ
อันนี้ก็จะเป๋นผ้ายองเนาะแต่ของผมตี้ผมใส่นี่จะเป๋นไทลื้อ
เจ้า
แต่นี่จะเป๋นผ้ายองแต๊เลยอะครับ มันก็จะเป๋น ป้อจายยองนี่เปิ้นจะเน้นเป๋นผ้าสีพื้น เน้นย้อมธรรมชาติเอกะ เปิ้นก็จะย้อมเป๋นสีพื้น แม่น
เจ้า ประมาณนี้ คือหันเลยว่าตึงเสื้อตึงเตี่ยวนะเจ้า จะเป๋น สีมาจากธรรมชาตินะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นแก่นไม้ เปลือกไม้นะเจ้า ก็ถือว่ามีความสวยงาม แล้วก็สะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนยองเหมือนกั๋นเจ้า
ไร้สารเคมี
เจ้า ไร้สารเคมีตวยนะเจ้า เจ้า ต๋อนนี้นะเจ้า เฮาก็มาอยู่ตี้จาวบ้านเปิ้นทอผ้าแล้วนะเจ้า ซึ่งตี้นี่เปิ้นฮ้องว่าหยังเจ้า อ้ายเบส
ศูนย์ทอผ้าผู้สูงอายุวัดต้นแก้วนั่นเองครับ
เจ้า ศูนย์ผ้าทอผู้สูงอายุวัดต้นแก้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปผ่อกั๋นเลยนะเจ้า ว่าเปิ้นมีวิธีก๋านทออย่างใดพ่องนะเจ้า ไปเลยเจ้า เจ้า ต๋อนนี้นะเจ้า เฮาก็ได้มาอยู่กับคุณแม่นะเจ้า ตี้เปิ้นเป๋นคนทอผ้านะเจ้า
ครับผม
แม่เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดี
เจ้า
เจ้า แม่มีจื้อว่าหยังเจ้า
ป้าเพ็ญศรี ยศเวง
ป้าเพ็ญศรี ยศเวงนะเจ้า น้องอยากฮู้ว่า ศูนย์ผ้าทอของผู้สูงอายุวัดต้นแก้วนะเจ้า มีตี้มาเป๋นอย่างใดเจ้า
อันท่านพระครูเปิ้นก็หันคนเฒ่าบ่มีรายได้ไงจ๊ะ แล้วก็เลยมาขอ เอามารวมตัว
กัน เจ้า กลุ่มของเปิ้น
เจ้า เจ้า
อันนี้แม่ทออะหยังอยู่ครับนี่ครับ
อันนี้ทอผ้าฝ้ายแก้มไหม
อ๋อ
ผ้าฝ้ายแก้มไหม เปิ้นฮ้องว่าลายอะหยัง
อันนี้เป๋นลายพิกุลใหญ่
อ๋อ อันนี้ตี้สอดไปนี่เป๋นดิ้นอะหยัง
อันนี้เป๋นไหมลูก
อ๋อ เป๋นไหม
เจ้า
ตี้สอดไปเป๋นไหมแล้วก็
อันนี้เป๋นไหม และอันนี้เป๋นฝ้าย อ๋อ ฝ้าย เปิ้นฮ้องฝ้ายแก้มไหม
เจ้า ก็คือว่าใจ๊เป๋นฝ้ายแต้มดิ้น หัวมันก็เหลื่อมเหมือนกั๋นนะเจ้า
เจ้า อันนี้ไหม
เจ้า สีงามขนาดเลยนะเจ้า
ถ้าดิ้นจะเป๋นนั้นปุ้น ดิ้นจะเป๋นนั้น คนสุดท้าย ทอ เนี่ย ทอ
เจ้า
อันนี้จะเป๋นไหม
ผืนนึ่งนี่ใจ๊เวลาเมินเต้าใดเจ้า
ผืนนึ่งก็ประมาณติ๊ดนึ่งอะ
โอ้ นั่งทออี้ตึงวัน
เจ้า เจ้า ทออี้ตึงวันอะ
น้องอยากฮู้ว่าอันคนยองนะเจ้า เปิ้นมีวิธีก๋านทอผ้ามาเมินเต้าใดแล้วเจ้า
ได้เขาตอตั้งเมื่อ พ.ศ. 40 นั่นแหละ
โอ้ หลายสิบปี๋นะเจ้า
ตั้งเมื่อ พ.ศ. 40 น่ะ เจ้า ท่านพระครูเปิ้นหื้อรวมกั๋นอยู่เนี่ย ตั้งเมื่อ พ.ศ. 40 น่ะ
เจ้า ก็ตี้หันไปนะเจ้า ก็จะเป๋นก๋านทอผ้าของกลุ่มผู้สูงอายุของวัดต้นแก้วนะเจ้า ตี้เป๋นทอผ้าไหม มีลายต่างๆ ลายโบราณ อย่างเช่นวันนี้นะเจ้า เป๋นลายพิกุลดอกใหญ่นะเจ้า ซึ่งก็สะท้อนถึงนะเจ้า วิถีชีวิตความเป๋นอยู่นะเจ้า ตี้เอาดอกไม้นะเจ้า มารังสรรค์เป๋นลายของผ้าทอ สะท้อนชีวิตของพื้นถิ่น สะท้อนชีวิตของคนยองเจ้า
ครับ ก็ยังหลงเหลือหื้อเฮาได้หันอยู่นะครับ ละอ่อนรุ่นใหม่ตี้บ่เกยหันเปิ้นทอผ้านะครับ ก็สามารถมาผ่อได้ตี้วัดต้นแก้วได้นะครับ
แม่นแล้ว
เปิ้นก็ยังมีแม่บ้านนะครับ มาทอหื้อเฮาหัน หื้อเฮาผ่ออยู่นะครับ
เจ้า ในวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่เพ็ญศรีตวยนะเจ้า ตี้หื้อความฮู้ ขอบคุณเจ้า เจ้า ตอนนี้นะเจ้า เฮาก็มาอยู่กับท่านเจ้าอาวาสไพศาล ธีรคุณนะเจ้า เจ้าอาวาสวัดต้นแก้ว แล้วก็เจ้าคณะตำบลเวียงยองเจ้า เฮาจะมาสัมภาษณ์ถึงจุดประสงค์นะเจ้า ในการสร้างศูนย์ผ้าทอของคณะผู้สูงอายุ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ผ้าทอโบราณของเวียงยองนะเจ้า กราบนมัสการเจ้า
เจริญพรเด้อ
ครับผม จุดประสงค์ตี้รวมกลุ่มแม่บ้านมาทอผ้านี่คือจะใดครับ
จุดประสงค์ของตุ๊ลุงตี้ตอผ้าในวัดต้นแก้วผู้สูงอายุนี่ เป๋นว่าคนเฒ่าคนแก่ เปิ้นสามารถตี้ตอหูปตอฝ้ายได้
เจ้า
เหมือนแต่ก่อนนี่ตอหูปตี้คุ้มแก้วเจ้าพวงแก้วในละปูน
ครับ
เจ้า
กับคุ้มของแม่แว่นแก้วตี้ละปูนเนี่ย
เจ้า
แล้วก็มารวมกลุ่มกั๋นตี้ในวัดในวา ในปี๋ พ.ศ. 2539 ตุ๊ลุงเป๋นคนลงทุนทุกสิ่งทุกอย่าง แม่เป๋นคนฮับจ้างตุ๊ลุง
ครับ
อันนี้เป๋นก๋านส่งเสริม คือว่าอนุรักษ์ก๋านตอผ้า ต้องจะหื้อคนเฒ่าคนแก่มีรายได้ รายได้ก็บ่ใจ้นัก
ครับผม
รายได้ก็วันบ่กี่บาท ผืนนึ่งแม่ได้อยู่ 250 บาท
อ๋อ นี่คือกำไรมันตี้ได้
แม่ฮับจ้างผืนละ
อ๋อ
สิ้นผืนเดียว ผืนนึ่ง
ผืนเดียว
ได้ 250 ค่าแฮง
ครับ
เจ้า
แต่ตังวัดขายอยู่ 1,300 มันเป๋นฝ้ายแกมไหม
ครับ
เจ้า
ผสมกับไหมแต๊
ผสมไหมแต๊ ไหมไทย
เจ้า หนูอยากฮู้ว่า สมมุติว่าพระอาจารย์ได้ตั้งศูนย์เนี่ยมานะเจ้า คือมันจะจ้วยอนุรักษ์ แล้วก็จ้วยหื้อเยาวชนรุ่นใหม่แบบเห็นความสำคัญของผ้ายองอย่างไรพ่องเจ้า
เจ้นหลายปี๋มานี่นะ ตุ๊ลุงหื้ออันผู้นำชุมชนก็ดี ละอ่อนเฮงยองก็ดีเนี่ย
เจ้า
มาฝึกมาเอาหยังกั๋นเนาะ ความสำคัญมันมีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าละอ่อนตี้จะมาสืบสานมันบ่ค่อยมี
เจ้า
เพราะว่ารายได้มันน้อยเนาะ
เจ้า
รายได้มันบ่มีนัก แล้วก็มันมีความอดทน
เจ้า
เหมือนคนเฒ่าหมู่นี้ เพราะก๋านตอผ้าก็ต้องใจ๊วิธีก๋านอดเอา
เจ้า
บ่สามารถตี้ว่า บางครั้งบางคราวเนี่ย เฮนฮู้ด้วยตนเอง
เจ้า
ครับ
พ่อแม่แม่เปิ้นจะเฮนก็ไปแต่เป๋นว่า เฮนฮู้จากแม่รุ่นก่อนๆ ขึ้นกี่ย่ำกี่คนเดียวได้
เจ้า
แต่คนรุ่นใหม่มันแค่กวักฝ้ายกวักไหมก็ตุ๊ลุงปีหน้าเฮ้ย เยียะบ่ได้เจ็บแขนเนี่ย
เจ้า
ใจ๋นี่ตึกก็ตึงใค่ได้ละอ่อนมาเฮนเนี่ยนะ มันก็มี เฮนเต็งสตางค์หนักตี้สุดเลย ตุ๊ลุงเอาละอ่อนมาเฮนนี่นะ
เจ้า
แต่ว่าเอาทำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ความอดของละอ่อนตี้จะมาทำกับตุ๊ลุงมันมี
เจ้า
ตี้ได้
แล้วตุ๊ลุงกึ๊ดว่าภายภาคหน้า หมดรุ่นนี้แล้ว ตุ๊ลุงจะอนุรักษ์ไว้จะใดครับ
คงจะหันกาเป๋นผ้าตี้ตอ ถ้าหมดรุ่นไปก็คือนี่บ่เหลือกี่คนแล้ว
เจ้า
ก๋านคนตอผ้าในตำบลบ้านเวียงยองนี่นะ
ครับ
เจ้า
ก็จะเหลือแม่นี่สักสี่ห้าคน ตอบ้านอยู่คนเดียว
ครับ
หลังจากหมดหมู่นี้แล้วก็คงจะอวสานในก๋านตอผ้าวัดต้นแก้ว
ครับ
เจ้า
คือมันบ่มีใผมาสืบตุ๊ลุงอะ
ครับผม
ใจ๋ตุ๊ลุงนี่ตึกอะ
เจ้า
จะมาหันแต่ผ้าตี้ว่าโชว์ของแม่เพ็ญศรี ตอผ้าผืนนี้ คนนั้นคนนี้ตอ แม่นงคานตอลายดอกพิกุล
เจ้า
ตุ๊ลุงจะแป๋ง คือต้านลุมน่ะ ตี้แป๋งใหม่เนี่ย
เจ้า
ลุมตอผ้า บุญโชว์ผ้า
จะแป๋งเป๋นเหมือนพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
เพื่ออนุรักษ์
เก็บอนุรักษ์ไว้ก่อน
ครับ
เจ้า
กับเหมือนตังบุญเนี่ย ตังบุญเนี่ยเป๋นสิ้นเก่าผ้าเก่า คนเฒ่าคนแก่ตี้ต๋ายไปแล้ว แล้วมันจะมีสิ้นอยู่ผืนเดียวตี้เป๋นของอันเจ้าแม่ฟองคำ ณ ละปูน อันนั้นก็ 100 กว่า 6 ปี๋แล้ว
ครับผม
เจ้า เจ้า นี่นะเจ้าก็เป๋นกำหื้อสัมภาษณ์ของท่านพระครูไพศาล ธีรคุณนะเจ้า เจ้าอาวาสวัดต้นแก้ว เจ้าคณะตำบล ตำบลเวียงยองนะเจ้า ตี้เห็นถึงความสำคัญของผ้าทอ แล้วก็เห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นถิ่นของคนยองนะเจ้า
ครับ นี่ก็จะเป๋นแหล่งทอผ้าในตำบลเวียงยองนะครับ ตี้อาจจะเหลือเพียงแห่งเดียวแล้วนะครับ ตี้เฮาควรจะอนุรักษ์ไว้นะครับ สำหรับคนละอ่อนรุ่นใหม่นะครับ เฮาควรจะเฮียนฮู้ ฮู้จักลายผ้า ฮู้จักวิธีตอผ้าเพื่ออนุรักษ์ไว้ครับ
แม่นเจ้า วัฒนธรรมคนยอง ถ้าคนยองบ่สืบ ใผจะสืบ แม่นก่อเจ้า
ครับ
อย่างใดแล้วนะเจ้า ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูไพศาล ธีรคุณนะเจ้า ตี้ได้หื้อโอกาส แล้วก็ได้หื้อความฮู้กับเฮาสองคนเจ้า ขอบคุณเจ้า
เจริญพรเด้อ
ครับ สำหรับวันนี้ก็เป๋นตี้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเฮาได้ไปแอ่วผ่อวัดต้นแก้วนะครับ เป๋นแหล่งทอผ้าตี้มีอยู่ในละปูนแห่งนึ่งครับผม
เจ้า ในวันนี้นะเจ้า เฮาก็ได้มาหันผ้าโบราณ วิธีการทอผ้าของคนยองนะเจ้า แหมอย่างนึ่งตี้สำคัญนะเจ้า นั่นก็คือการสืบทอดเจ้า ตึงวันนี้นะเจ้า เฮาหันว่าการทอผ้านะเจ้า เป๋นคนเฒ่าคนแก่หมดแล้วนะเจ้า ก็คือคนยองนะเจ้า ถ้าคนยองบ่สืบทอด แล้วใผจะสืบทอดแม่นก่อเจ้า เพราะฉะนั้นนะเจ้า คนรุ่นใหม่นะเจ้า ควรตี้จะเห็นถึงความสำคัญของวัฒนธรรมเก่าๆ ได้แล้วนะเจ้า คนเก่าๆ ยังมีอยู่ แต่ถ้าหายไปใผจะสืบทอด เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่นะเจ้า ถึงเวลาแล้วนะเจ้า ตี้จะมาจ้วยกั๋นร่วมมือกั๋นในก๋านสืบทอด ในวันนี้นะเจ้า เฮาก็ได้มาหื้อความฮู้เกี่ยวกับการทอผ้า วิธีการทอผ้าของคนยอง ในวันนี้นะเจ้า น้องฟ้าใสกับอ้ายเบสก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ขอบคุณตี้เต็งกิ๋นหื้ออร่อยครับ ดู
เอาเพิ่มแก้วหนึ่งเจ้า
จ้า
โชว์ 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 นี่ ชื่อร้านหยังครับ ชื่อร้านหยังครับ
กล้วยมุกดา อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์ วัดพระธาตุ
ละอ่อนสวนบุญทุกคนต้องหันคลิปนี้